เด่นคือฝันร้าย เอฟ ซี ฝันกลางวัน ฝันกลางวันฝันเห็นงู เออ งู <laughs> โอเคนะครับ เอฟ ซี นะบ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอ
ข้าวของ
รอคุณน่ากูได้ <laughs> รอคุณน่ากูได้ รอคุณน่ากูได้ เรียกว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี
น้องบอกละออละอออยู่ดูนู่นนะ
เราก็โอ้ยคือได้แค่นี้นะครับผมวันนี้นะครับผมได้ เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเยอะวะ เอ็กกี้ สายตาเอ็กกี้ดูดิเป็นไงบ้างออกเยอะบ้าง
กลับบ้าน อยากจะเชื่อร้อน มันร้อน
เจ้าเจ้าสวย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 
ไหวไหวไหวถ้าขึ้นไม่อยู่มาอยู่ช่วยหน่อยนะ
มันนำแจ้งมาแล้ว
เอ๊ะ
รับทราบนำแจ้งมาแล้ว
ก็ขออนุญาต
ได้เปล่า
คุณยานางเพิ่นขอร้องมาว่าอุปกรณ์
ขึ้นได้เปล่า
ก็จะเก็บเอง
ค่ะ
ในพวกเสียมจอบของที่ต้องล้างเดี๋ยว
เออ
ยานางจะล้าง
ขึ้นได้เปล่า
เดี๋ยวสวยสวย
เอง
จ้ะ
นะ
กัปตันจะตำใหญ่ๆเด้อ
ขึ้นขึ้นขึ้นได้เปล่า
ตามมาเด้อ
ขึ้นได้ขึ้นได้
ทันที
ขึ้นนี่กันมานอนนี่เลยบอก
เออนอนเลยล่ะจ้ะ
เอานอนเลยเนาะ
เดี๋ยวเลย
อ่า
พอมันนอนพอดีมีนะก็นอน
คืนนี้ครับเจนางจะมานอนนี่ครับผมจะเคลียร์แล้วก็มาปูสระนอนตรงนี้เลย
สะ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 เลย
เออครับผม
ครับ
จะได้เล็กออกมือเล็กออกงวดนี้เท่าไหร่ โอ้เบียกเสื้อถามมาว่าทำได้เทื่อเลย
นั่นเชื่อแล้วเนาะโอ้
เออว่าต่อไปเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้าน
ว่าน้องว่าสามศูนย์หนึ่งเมื่อวานนี้สามศูนย์หนึ่งเอฟ
ก็
ซี นะ
บื้นบื้น นี่สิครับ
คนดังของเรา
คนดังของเรา
เออกำลังใจ
เราใจช่องช่องอ่ำ
ช่องในโพธิ
จากบุรีบุรีด้วยสาม
อันนี้
เออ
เฮ้ย
ช่อง นี่ช่องในบุที่นี่
เออ
จำบุรีเนาะ
นี่บ่าวไทโซ่
มาโซ่
บอยซ่าบ่าวไทโซ่
มาเดโซ่
บ่าว
มาไซโซ่
โอเคนั่นแหละ
เออ จำด้วย
โกงอะไรไม่มีปิดปิดช่องแล้ว
เดี๋ยวเนาะ
อย่า
ขึ้นได้เปล่า
เออ
โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้
ซื้อขนมไม่กินยี่สิบบาทเลย
เออ
สวัสดีครับ
ครับผม
ยี่สิบบาทนะเพื่อนอ่ะ
โอ้โห
ล่าสุดของเงินละยี่สิบ
ไม่มีตังค์หาเอ้ย
ทั้งเงินตัวห้าบาทก็ไม่มีเลย
ตัวมี มีทำเลยเนี่ย
เอ้าตัวนี้ มันไม่มีบอกพี่
ไอ้เสีย
ไม่มีปิดล็อกบอกตรงนี้
เจ้าเก็บเครื่องมือเลยเด้
โอ้ เริ่มสวยยังสวยแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับ กัปตันลันซิ่งเอาไว้
ฮะกัปตันลันซิ่ง ไอ้นะ
เฮ้ย
กัปตันลันลันซิ่ง
เฮ้ยนั่นแหละพูดได้พูดได้
กัปตันลันซิ่ง
ลำซิ่ง
เออ
เออ
เออช่องนั้นแหละ
นั่นช่องละ
โอ้ทีตรงนี้ภาพนี้สวยงาม
อันต้นเบื้องรถ ฮะ
เริ่มสวยเริ่มสวยเลยนะครับผมพรุ่งนี้โอ้ย
อันต้นรถเบื้องดี อ่ะอันจอเบื้องดี
ฮะ
อันจอเบื้องดีเดี๋ยว
เบิ้ลนะ
มือเนาะ
เออเบิ้ลเบิ้ล
เห็นไหม
เบิ้ลเบิ้ล กัปตันลำซิ่ง
ขึ้นไม่ได้รถขึ้นไม่ได้
เออขึ้นได้เดี๋ยวก็ยั่ว
ขึ้นได้ขึ้นได้
เออ
อ่า นี่ลุมนี้ ไอ้ไอ้ไม้
เออระวังลุมตกหลุมเนาะ
เออ
อืม
ขึ้นได้ขึ้นได้ แรงแรงแรง
โอเคแล้ว เอฟ ซี นะ
สวัสดีครับ
ครับผม เดี๋ยวโป้เดี๋ยวโป้นะ เจ้าเจ้าเจ้าสวยสวย
เยอะๆครับ
เจ้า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 
ผมมีมีดจะบ้าง
ฮะ มัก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 ภาษาบ่
เออ
มักสาวใด มัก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 สาวใดนี่ มักมักเออกมูร
ฮะ
มักกมูรกมูร
ไม่ดัง
มักมักมักกมูร
อิ่มหรือว่า
อ่ะอีโด
เมื่อกี้ไม่รู้จักเลย
เออ
ไม่รู้จักเลยเมื่อกี้ทำไมตะกี้
เดี๋ยว เออ
ให้
โอเค เอฟ ซี นะคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ก่อนครับผมรอครับสวัสดีครับ